โอ้ โอ้ โอ
น่าโยกโยกก็ยิ้มแล้วดิ
้ โอ้ ไอ้ยังยิ้มว่าดีดี นี่มาผมบอกครับเนี่ยเอ๊ะ ในภูกามา ยิ้มดิ เออ โอ้ โอ้โห โอ้โห
ในล็อกมาดิ
โอ้โห
ในล็อกกันเลย
เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่บอก
ในภูกาป่ะ ไหนอ่ะในภูกา ภูกาอยู่ไหน อ่าเอา ยิ้มก่อนยิ้มเฮ้ย อ่ะ
นายยิ้มหวานก่อนดิลูกน้องยิ้มหวานก่อนดิเดี๋ยว
อืม ยิ้มว่าก่อนยิ้มแน่ เออ เอา
นายน้องภูยิ้มหวานก่อนนะลูก
ฮู้ฮู้
นายยิ้มหวานมันเปื้อลูก
เออ
ใหญ่โย
<laughs> หวานน้ำลายย้อยเลยลูก
เอา
ภูครับยิ้มหวานก่อนเร็ว ยิ้มหวานก่อนลูกยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อนลูกนายนางบัวลูกตักเก
เอ้ย
นายนางบัวลูกนายนางบัวลูกนายแล้วเออเอาได้อะลูกนายนางบัวล่ะลูก
ภูกา แน่นอนภูกา
นายอะคะ นายเด็กอะลูก นายนางบัวลูกทำอะไรอะคะ เออทำอะไรลูกนางทำอะไรลูก ฮะ ทำอะไรอะลูกฮะ น้องทำอะไรลูก
ยิ้มดิ
เดี๋ยวเปิด
แน่น้องไม่ยิ้มอ่ะลูก
ในภูกาเหรอ
ปูกับอ่ะ ปูกับ
ในภูกา
ปูกับเย้ นายล่ะปูกับนั่น นายล่ะ นายล่ะปูกับ
ในภูกา
ปูกับ
เย
นายปูกับ้อ่ะลูกนายปูกับอ่ะลูก
หมดอารมณ์แล้ว